ครับมาชมต่อเลยนะครับ คันนี้เป็น L 3408ครับ3408 มีผานหลังให้หนึ่งพวงรุ่นหลังคาขาวนะครับ ไม่มีทะเบียนครับคันนี้รุ่นประกอบญี่ปุ่น ราคา 175,000 บาทครับ ถัดมาครับ L 3608ครับ ตัวนี้มีผานหน้ากับผานหลังครับ ราคาโอ้ไม่ใช่ ตัวนี้อิสกีครับ540นะโทษทีครับ หลายคันก็ชักจะมึนนะครับ ราคา 365,000 บาทครับอิสกิ540นะ ตัวนี้เป็นยันมาครับ ยันมา49 แรงราคา 355,000 บาทนะ ถัดมาครับอิสกิครับ ตัวนี้ 554 ตัวใหญ่4สูบครับ มีผานหน้าผานหลังให้ครับ ราคา 425,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็นอิสกิเหมือนกันครับ 540 นะ ราคา 425,000 บาท มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะ ถัดมาครับ L 3218ครับ 3218 ตัวนี้ราคา 365,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น L 3218 ตัวนี้ มีผานหลังให้หนึ่งพวง 335,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น L 3218ครับ 365,000 บาทนะ ถัดมาเป็นยันมา45 แรงครับ 295,000 บาทครับ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังให้นะ ถัดมาครับเป็น คูโบต้าครับคูโบต้า24 แรง L 240ตัวนี้ 49,000 บาทครับรถตัวเปล่าครับ ถัดมาเป็นคูโบต้า L 4018ครับตัวนี้ 465,000 บาทนะครับนะ ยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยครับ 465,000 บาทมีผ่านหน้าแล้วก็ผ่านหลังครับ ถัดมาครับเป็นยันมา45 แรงราคา 285,000 บาทคานโค้งนะ ถัดมาครับเป็นคูโบต้า L 4708ยางใหม่4เส้นมีผ่านหลังใหม่ให้พวงหนึ่งครับ ราคา 395,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็น คูโบต้าครับ L 4708 SP นะครับ ตัวนี้ 455,000 บาทนะครับ ทางด้านนี้ก็ยันมาก็เยอะครับครับ ยันมาใหญ่ก็72แรงก็ 680,000 บาทครับ มาไล่แถวนี้ก่อนนะครับนะ ตัวนี้เป็นยันมา 453T ครับ 45 แรงราคา 295,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็นยันมา 49 แรงครับ ตัวนี้ 355,000 บาทนะ ถัดมาครับเป็น M7040 ครับ ราคา 565,000 บาทยางใหม่ หน้าใหม่นะครับ 565,000 บาทนะคันนี้ครับ ถัดมาเป็นแชมป์ครับ แชมป์ตัวนี้ 48 แรง มีผานหลังหนึ่งพวง 135,000 บาทครับ ถัดมาครับเป็นยันมา39 แรงครับ ตัวนี้ 285,000 บาท เอาไป 255,000 บาทก็พอครับ ตัวนี้ติดจองนานแล้วนะครับ นี่ผมมารีวิวด้านหลังรถ ด้านหลังร้านนะครับ ตัวนี้เป็นยันมา39 แรง มีผานหน้าผานหลัง ราคา 255,000 บาทครับ ถัดมาแชมป์ครับ แชมป์ตัวนี้ 45 แรงราคา 185,000 บาทครับ ด้านนี้ก็เยอะครับ เดินทะลุมาด้านนี้เป็นแมคโครนะครับ เป็นรถเกี่ยวนะครับนะ รถเกี่ยวตัวนี้ 550,000 บาท ก็ต่อรองได้ครับ แมคโครตัวนี้ก็ 390,000ครับนี่ครับ MU55 แล้วก็มีนะครับ MU5 มี2คัน คันนี้ 670,000เอาไป 650,000ก็ขายครับ ตัวนี้ 590,000ครับนี่ครับ แมคโคร 91.3 ตัวนี้ไป 395,000 บาทครับ ด้านหลังร้านนะครับ ด้านนี้เป็นยูโรยังไม่ได้ฟิตยังไม่ได้ซ่อม ตอนนี้อิสกิยังไม่ได้ล้างครับ 350,000 บาทครับ ตัวนี้รถใหญ่ รถใหญ่จะอยู่ด้านหลังครับ M9540 นะ 9540 ยักษ์ใหญ่เลย ตัวนี้ก็ 865,000 บาทครับ ถัดมาเป็น L3608 ครับ ตัวนี้ 295,000 บาทนะ L3608 ครับ ยังไม่รีวิวก็เยอะครับ อันนี้ M9540 นะครับ โอ้ตัวนี้ M7040 โทษทีครับ ยางใหม่ ทั้ง 4 เส้นเลยครับ อยู่ด้านหลังนี่ก็เยอะครับนะครับ ตัวนี้ราคา 595,000 บาท เอาไป 575,000 บาทก็พอครับ นี่ครับ คันนี้ก็ M6040 SU 565,000 บาทนะ ด้านนี้เป็น New Holland ครับ ตัวนี้ 550,000 บาทครับ New Holland 75 นะครับ อันนั้นนี่ก็เยอะครับ รถยังไม่ได้ฟิตยังไม่ได้ทำครับ โอเคครับทริปนี้ก็แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ